C'est pas là.
Hmm?
C'est là.
Comment ça s'appelle Yeti?
Yeti.
Yeti.
Yeah?
Il était avec ça.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากในเมืองเช่นเคยค่ะ บ้านนี้ลงเมืองกันบ่อยมากค่ะทุกคน วันนี้พาพวัตมาซื้อหูฟังค่ะ พอดีว่าหูฟังมันพัง แล้วถ้าพวัตเขาขึ้นไปทำงานบนลานสกีเนี่ยเขาต้องใช้เนาะ พอซื้อหูฟังเสร็จแม่ก็แวะมาดูเครื่องสำอางนิดหน่อยค่ะ พอดีว่าลิปสติกหมดจะแสบละเลงหมดเลย
สวยมาก
โอ้สวยมาก
มาจะมาสับอันนี้
โอ้สวย มาก
Oh là là, ça c'est.
เดี๋ยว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  อัญญาดาค่ะ ใจเย็นเย็นลิปกลอส
เอาไฟไม่ได้
เอาไว้ไม่ได้ตัวต้องดันเข้าไปอย่างนี้ กำสั
มา ถอย
ถอยอะไรลูก
จะมาสับอันไหนเล็บที่
T'aimes bien ça? ชอบอันนี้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 ใช่ไหม
M'a dit aime cette couleur.
T'aimes bien cette couleur? Mhm.
ได้แล้วค่ะ เป็นลิปที่ติดทนมากๆแม่ใช้ประจำก็เป็นของเนี่ยค่ะMaybelline New York เนาะ เป็นแท่งอย่างเงี้ยค่ะ มันทนนะคะทุกคน ดื่มน้ำกินข้าวก็ยังอยู่ติดทนนานมากไปอัญญาดาไปเถอะ ไปเถอะไปเถอะซื้อเครื่องสำอางเสร็จก็จะไปร้านแว่นต่อค่ะ พอดีว่าที่มาตัดคอนแทคเลนส์น่ะ เขาให้มาลองใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ถ้าเกิดมันทำให้ตาเราระคายเคืองเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ให้เนาะ
Ah non, il n'y a pas Emma, on va pas la
ก็ วันนี้ครบ อาทิตย์ค่ะ ก็เลยมีนัดเช็คตาค่ะ เขาจะหยอดสีเข้าไป ถ้าเกิดมันระคายเคือง สีมันก็จะติดดวงตาเราอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ใคร
ป๊าป๊าให้อะไรลูก
เห็น
อะไรคือเคน
Le renne, I take off
เดอะเคน
ใส่
เดอะเคนที่ไหนอะ
the sticker on the back of the car.
อ๋อกวางอะเหรอป๊าป๊าเอาทิ้งขยะเพราะว่ามันขาดค่ะ
ป๊าป๊าให้หนูฟุซัว
ไม่ป๊าป๊าไม่ได้ให้ลุงฟองซัว ป๊าป๊าเอาทิ้งขยะเพราะว่ามันลอกออกค่ะ
มาม่า
อะไรคะ
จะมาเห็นป๊าป๊าให้หนูฟุซัว
จริงเหรอ ใช่เหรอ
ใส่
Qu'est-ce qu'il y a?
Elle dit, she said she see you give François.
Mais
นางถามหาสติกเกอร์ค่ะสติกเกอร์รูปกวางที่แปะข้างหลังรถอะค่ะ พอดีว่ามันลอกพ่อมัดเขาก็เลยลอกทิ้งแล้วนางถามว่าสติกเกอร์ไปไหน เพราะว่าตอนซื้ออะพ่อมัดกับน้องอัญญาเขาไปซื้อไงแต่พอตอนลอกเนี่ยนางไม่เห็นนางก็เลยถามหา อัญญาไปซื้อกับป๊าป๊าแปะเหรอตอนนั้นอะ
กับเอมม่า
กับเอมม่าด้วยเนาะ อัญญาก็ค่อยไปซื้อกับป๊าป๊าใหม่โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปซื้อแปะใหม่อันนี้มันลอกไง มันลอกออกอะลูกมันไม่สวยเข้าใจไหมคะ เมื่อกี้น้องอัญญาดาเขาถามพ่อมัดว่า ป๊าป๊าพระอาทิตย์เป็นของใคร <laughs> เจอคำถามนี้เข้าไปแบบว่าทั้งพ่อมัดแล้วก็แม่เบรกไม่ทันเลยค่ะพระอาทิตย์เป็นของใคร ใช่ไหมอัญญา พระอาทิตย์เป็นของใครคะอัญญาคิดว่าเป็นของใคร
เป็นคนมายา
มายาเซโกหรือมายา
Qui Samaya?
สวัสดีโกมายา
เป็นที่ทีวี
อ๋อมายาไงหรือการ์ตูนมายาล่ะ
Ah. Mhm.
ใช่
มายาก็คือตัวการ์ตูนนะคะที่อยู่ใน เรื่องอะไรสักเรื่องเนี่ย นางดูแล้วนางก็จำมาพระอาทิตย์เป็นของมายาเหรอคะ
ใช่
แล้วดวงจันทร์เป็นของใครลาลูนเป็นของใคร
เป็นตรงซะ
เป็นของใครคะ
เป็นตรงซะ
คือใครอ่ะ
เป็นที่ทีวี
อ๋อเป็นที่ทีวีเป็นที่ในการ์ตูนเหรอ
ใช่
อ๋อดูการ์ตูนเยอะค่ะจินตนาการก็เลยเยอะเนาะ
Mhm.
เป็นอะไร
ใช่
อ่าฮะ
จะมาเห็น
ตัวเห็นร้านตัดผมของป๊าป๊าเมื่อกี้เหรอ
ใช่
โอเค ที่จอดรถของห้างส่วนมากก็จะเป็น ช่องใต้ดินอย่างนี้นะคะใช้พื้นที่ได้คุ้มมากค่ะทุกคน เจาะเข้าไปในดินนะคะ
Could be sitting in the way open, no?
อือฮึ ถึงร้านแว่นแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่ขอเข้าไปเช็คตาก่อนเนาะ <laughs> Exciting โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน Contact Lens เดี๋ยวเราต้องไปออเดอร์ในอินเทอร์เน็ตค่ะ มันมีแอปพลิเคชัน แล้วเราก็ไปออเดอร์ในนั้นนะคะ เดี๋ยวเขาจะส่งไปให้ที่บ้านเนาะ สะดวกสบายมากค่ะ <laughs> ต่อไปก็เดี๋ยวไปซื้อของกันต่อเนาะ โอ้โห ฟัวกรา นี่คือตับห่านนะคะ ตับห่านที่ใช้ทำฟัวกราค่ะ อันนี้แบบที่ยังไม่ปรุงค่ะ ถ้าเป็นแบบที่ปรุงแล้วก็จะอยู่ในนู่นค่ะ
On aime bien.
อันนี้แบบที่ปรุงแล้วนะคะ
Ah. You want take?
No, I don't want.
Oui, oui, take, allez.
<laughs> เนี่ย <laughs> แม่อุตส่าห์ไม่อยากกินแล้วนะ ยังไม่คริสต์มาสเก็บไว้กินคริสต์มาสดีกว่า เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบปรุงแล้วเนี่ยค่ะ แบบนี้ปรุงแล้วเนาะ ส่วนที่ยังไม่ปรุงเขาก็จะแพ็คไว้อย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ3ชั้น1แพ็คได้หมูแล้วเดี๋ยวเราไปหากุ้งกับปลากันเลยค่ะ มะละกอขึ้นราคาค่ะทุกคน ปกติจะ12ค่ะ กิโลละ12อันนี้ปลาไปกิโลละ15โอเค เดี๋ยวไปหาปลากันต่อค่ะ อัญญาเอาอะไร อัญญาเอาอะไรอัญญา
Maman, Patou, Maman, où?
เนาะไม่อุ้มแล้วว่าอย่า
Tout.
เนาะไม่ เอา
Oui, on a, mais tu veux quoi alors?
อันนั้น
Tu veux ça?
นะ อัญญาน้องอัญญาจะเอาปลาซาดีนทอดกรอบนางชอบกินค่ะ
Massatin.
ซา ดีน
Sardine ou anchois?
ซิล่าหรือปจี้ ล่ะคือปจี้อองชัว
C'est anchois là.
Je me fais satine.
อัญญาจะกินทอดกรอบเหรอให้มาทอดให้เหรอ
ใช่
You want how many?
อัญญาของตัวเองอะนางชอบกินปลาเขาเรียกว่าอะไรปลาไข่ทอดกรอบอะค่ะหอยนางรมค่ะน่าจะมาจากหอยนางรมจากฝรั่งเศสค่ะ
ยิบแล้ว
จะมีให้กินแค่ช่วงหน้าหนาวนะคะหอยนางรม
เอา
ตัวจะเอาตัวระวังตกนะตัวนั่งดีๆค่ะอัญญาอัญญาขาไม่ต้องถือเอาวางไว้ลูกกลัวจะหายค่ะกลัวปลาเล็กจะหายเดี๋ยวจะไม่ได้กินเหรอ <laughs> อีอเลสป่ะ
Mhm.
มาม่าจะมาฝากที่คน
อ๋อจะเอาไว้ที่รถเอง
ใช่
จะถือไปไว้ที่รถเอง
ใช่
อ๋อ โอ้โห ไม่ยอมวางปลาเลยค่ะ อันนี้ซื้อไปให้พี่เอมม่ากินเหรอคะ ใช่ไหม
ใช่ให้มา ให้ป๊าป๊าด้วย
อ๋อแบ่งกันเหรอจะแบ่งกัน
ใช่ มาให้มาม่า
อ๋อ แบ่งทุกคน
มาให้มา มาชิมด้วย
ตัวกินด้วย
ใช่
อ๋อมาม่าคิดว่าตัวไม่กิน
แต่มา ชิม
อ๋อตัวกินด้วยเหรอคะ
ใช่จะมาชอบ
อ๋อโอเคโอเค
เป็นมาม่า
อ๋ออันนี้ปลามาม่า
ใช่
อันไหนปลายา
มาม่า
ปลาอัญญาอยู่ไหนคะ
อันนี้เป็นปลาหมัว
อ๋ออัญญาชอบปลา
ปลามาม่า
โอเค
เป็นมาม่าปลา
อ่าฮะ
ป๊าป๊าปลา
อ่าฮะ
มีทั้งมันมีหมัวปลา
อ่า
มีมาม่าตุนมีป๊าป๊าตุน มีอัญญาตาตุนมีเอมาตุน
ของทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
เดี๋ยวป๊าป๊าชี้อะไรอีกอันนี้
เอาป๊าป๊าเสื้อนี่ด้วย
ใช่จะมาทราบ
โอเค
เดี๋ยวป้า
กับปัง
เดี๋ยวอันนี้ด้วย
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
เอ๊ะฮะ
มะละกอ
มะละกอ
มะละกอนะคะ
เดี๋ยวอันนี้ของหนู
ซีรัปของตัวมันหวานค่ะ
เอ๊ะ น่าจะ
เรียบร้อยค่ะจากนี้ก็กลับบ้านกันค่ะเดี๋ยวแม่ต้องไปเตรียมหมักเนื้อทำหมูกระทะเนาะ ไอ้แสบไม่ยอมปล่อยถุงปลาเลยค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวลูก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 ค่ะลูก เอาไปใส่กับป๊าป๊าอันยาเขย่าอย่างนี้มันเละนะลูกเดี๋ยวมันเละง่ายมากเลยปลาเนี้ย
มาใส่ให้ป๊าป๊า
อย่าเพิ่งใส่ให้ป๊าป๊าใส่ของหนักก่อน
มาสั่ง
ช่วย
ใส่
Ça, c'est pourquoi? Faut pas griller, non?
โอเค เอารถเข็นไปเก็บค่ะ
No.
เอาปลาเก็บค่ะเอาปลาเก็บเข้าไปในถุง
Donne.
เอาขึ้นไปเลยค่ะเดี๋ยวให้น้ำมันเดือดก่อนค่ะต้องให้น้ำมันเดือด ก่อนไม่งั้น
Oui, attends, je te donne.
ไข่จะไม่สุกค่ะ
Et ciao.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะเมนูวันนี้ก็หมู
ั บ
Papa, demandez
กระทะนะคะทุกคน หน้าหนาวแล้วเมนูหมูกระทะก็จะบ่อยนิดนึงค่ะ
Partage ma sauce là.
ใส่แบ่งกับพี่เอมม่า
Donne ton truc là.
เอมม่าคะขวดมันจะปัดตกลูก
No, open this.
Ce matin, elle a pleuré. Elle est où, Emma? C'est vrai, hein?
Comment maman? Moi non plus.
Ça depuis quand?
Et ça fait longtemps.
น้องต้นน้องพริกอันนั้นนอนลองพริก
J'ai trop envie d'y aller vendredi prochain chez grand-papa.
Mais toi, tu peux pas, t'as l'école.
มันจะทำอันนี้มันไม่ชอบกินเนื้อถ้าไม่มีซอส
ค่ะ
แค่ทำเป็นสเต็กก็ถ้าใส่ข้างในแฮมเบอร์เกอร์มาชอบ
แฮมเบอร์เกอร์ก็มีซอส
Tu aimes?
Tiens.
Oh, c'est bon.
เยี่ยมมาก สุดยอดมาก
Mhm. C'est très bien.
Papa,
เก่งมากค่ะ
papa, papa, tu m'as dit une
Il me semblait qu'une fois j'avais déjà goûté.
พี่เอมมาเอง ตักได้นะคะ
maman.
Il me semblait que j'avais déjà goûté ça une fois.
Ah ouais?
Trop bien comme ça.
J'aime trop ta maman pour me séparer.
Ouais.
Je peux pas.
อันยา
Puis j'aime trop mes filles. Si vous serez pas tous les jours avec moi, je ferai comment?
เดี๋ยวหมดแล้วลูกยังไม่สุกเลยลูก
Hein? Hein, je ferai comment? Emma,
Hein?
si tu serais pas tous les jours avec moi, je ferais comment? Moi, je pleurerais dans mon lit tout seul. Je serais tout triste.
Ouais. Plus personne.
Non, papa, t'as des bagnes à moi.
Et en plus, t'aurais personne pour.
T'inquiète pas, il y a moi. ตัวเอาไว้ป้าป้าเหรอ อันนี้อยู่กับป้าป้าเหรอ
Mhm. Mhm.
Bye.
พี่มาอยู่กับมาม่านะทางนั้นอะ
Bye.
โอ้โห